สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ อันนี้เป็นคลิปพยากรณ์ทั่วไปประจำเดือนสิงหาคม แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาช้านิดนึงนะที่ทุกคนรอแล้วก็แบบว่าสอบถามมันเข้ามาเยอะเลยพอดีอัดให้ไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวจัดไปทริปวันที่ 4 วันที่ 5 สิงหานี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่กลับมาก็เลย รีบพยายามแบบ มาอัดแล้วก็แบบเดี๋ยวรีบให้น้องแอดมินทยอยลงให้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ว่ามาช้าแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามทำให้ทันในเดือนถัดๆไปนะคะ แล้วก็ ฝากสวัสดีคนที่ไม่เคยเข้ามาดูนะคะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาดูยังไงก็ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ต่อเนื่องให้ทันเวลานะคะ เดือนนี้ แจก พระพิฆเนศปางประโคมกองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะประกาศผลตอนสิ้นเดือน เป็นปางยืนนะคะ เหมือนเดิม คอมเมนต์กันมาเลยนะคะ ของชาวราศีกรกฎก็เหมือนกันนะ พอดีเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าแบบอาจไปลืมบอกหรือเปล่า เป็น แจกเป็นปางประโคมกองนะคะ ในเดือนนี้ เดี๋ยวไอ้คลิปความรักนี่เดี๋ยวค่อยเลือกเอาอย่างอื่นให้นะคะ เพราะว่าคลิปความรักยังไม่ได้อัดเลย เดี๋ยวจะพยายาม ทำให้ทัน นะคะ อันนี้อาจารย์ใช้ไพ่เศียร108ของอาจารย์นะคะ อันนี้เป็นเดือนแรกที่ ใช้ครบ3สำรับเลย อันนี้ ครูบาอาจารย์อนุมัติแล้วก็เลยดูได้ ก็ดูครบทั้ง108เศียรเลยนะคะ แล้วก็มีทิปนะคะ ทิปในเดือนของ กันยายน ถ้าใครสนใจจะไปร่วมทริปเติมบุญกับอาจารย์นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะ เหลือแค่3ที่นั่งเท่านั้นนะคะ เพราะรับน้อยค่ะ 10-12 คนนะคะ นี่ก็9คนแล้ว จะเต็มแล้วนะคะนี่ต้นเดือนสิงหาก็ทิปจะเต็มแล้ว แล้วก็ในส่วนของการ พยากรณ์หรือว่าดูดวงให้ส่วนตัวนะคะถ้าใครอยากดูติดต่อเข้ามา แต่ก็ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่า บางท่านติดต่อเข้ามาก็ได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบางทีเราติดงานบ้างเวลาไม่ตรงกันบ้างแล้วก็คือเราบอกแล้วว่าคน ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ติดต่อมาเราจะรับดูให้นะคะก็ลองใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ก่อนนะคะเพราะว่า ติดต่อเข้ามาบางคนก็ได้ดูบางคนก็ไม่ได้ดูด้วยเหตุผลเรื่องต่างๆนานาแต่เราเคยอธิษฐานไว้แล้วเราก็บอกทุกคลิปนะว่าเราอธิษฐานไว้แล้วว่าใครที่จะได้ดูไพ่ดูอะไรกับเราเนี่ยเราขอครูบาอาจารย์ไว้หมดนะคะ เหมือนอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะถ้ามีบุญต้องการอะไรต้องการก็ เราก็จะได้มาเจอกันอย่างคนที่ไปทริปด้วยกันเนี่ยแบบรู้สึกดีมากเลยเหมือนกัลยาณมิตรกันมาหลายภพหลายชาติมากเลยแล้วแบบ พี่ๆน้องๆเขาก็น่ารักกันทุกคนนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จผ่านทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะมีปัญหานิดนึงตอนย่างกุ้งกันนะ แต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเราก็ได้กินกุ้งกันอิ่มหนำสำราญไปเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ชาวราศีสิงห์นะคะในเดือนสิงหาคม มันจะมี ปัญหาขึ้นมา นิดหน่อยนะคะที่เห็นนี้จะเป็น เรื่องงาน แล้วก็เรื่องปัญหาส่วนตัวจุกจิก นิดหน่อยนะถ้าไม่ไปโฟกัสเรื่อง ปัญหาจุกจิกในครอบครัวหรืออะไรนะทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดสมองจะโล่งมาก เรื่องงานนะคะก็คือคุณอาจจะได้งานที่แบบประเภทแบบโดนเร่งอ่ะ คือแบบงานก็มาช้าแล้วก็จะโดนเร่งเร่งเอาเร่งเอาเร่งเอาต้องทำให้ทันทำให้ทันทำให้ทันอยู่อย่างนั้นอ่ะ นะซึ่งแบบบางทีคุณก็ต้องไปรับผิดชอบตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคนอื่นเขากองทิ้งทิ้งทิ้งไว้เงี้ยพอมาถึงคุณก็คือโดนเร่งแล้วอ่ะ ประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความท้อความเบื่อหน่ายความอะไรความอึดอัดอะไรหลายๆอย่างนะในหน่วยงานหรือในที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะชอบได้งานลักษณะแบบนี้งานที่แบบมาเร็วมาด่วนอยากได้เร็ว แบบนี้หรือว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็จะได้สไตล์แบบนี้ค่อนข้างเยอะส่วนคนที่ทำงานประจำก็จะโดนเร่ง นะโดนเจ้านายแบบมองโดนจนอึดอัดจนแทบแบบว่าจะอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยในเรื่องงานนะแต่เขาบอกว่าให้คุณใจเย็นๆนะคะในไพ่นี้วิธีแก้นะคือ ใจเย็นๆเบาๆแล้วก็มีพุทโธมีสมาธิมีสตินะคะปัญญาก็จะเกิดคุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้ในพริบตาแล้วเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะที่เป็นผิวแบบคล้ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือให้ระวังนะคะ นะแล้ว ส่วนหนึ่ง คุณจะมีปัญหาจากอารมณ์ของคุณเอง มีอารมณ์มีแบบมีความฉุนเฉียวมีอะไรแบบนี้คุณต้องระวังนะ ตรงนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องงานของคุณพังด้วยคำพูดหรืออะไรก็ตามแต่ให้มันเบาๆเหมือนที่บอกให้มันมีพุทโธเข้าไว้แล้วก็ หมั่นปฏิบัติ นะปฏิบัติภาวนาสวดมนต์กรรมฐานให้ดีนะคะแล้ว ในส่วนงานนี่คือบอกแล้วนะ แล้วมันจะมีส่วนหนึ่งคือ ชาวราศีสิงห์บางท่าน อาจจะมีการได้รับมรดกได้รับของถูกใจนะคะอันนี้เป็นชฎานะคะ นะอันนี้เป็นชฎานาคีนะคะคือบางคนอาจจะมีทรัพย์สมบัติมากอยู่แล้วแล้วอาจจะมีปัญหา กับพี่กับน้องวงวานเครือญาติทรัพย์สมบัติแบ่งกันไม่ลงตัวอะไรแบบนี้นะคะก็คือ ให้ระวังมากๆเลยนะคะทรัพย์สมบัติอันนี้บางทีมันเป็นทุกขลาภเมื่อตกต้องมาถึงเรา สมบัติบางอย่างบางชิ้นอาจจะมีอาถรรพ์หรือมีอะไรมีคำศัพท์ ถ้าไม่ได้ก็โชคดีไปอะไรประมาณนี้คือเราดูก่อน บางทีที่ดินตรงนี้มันอาจจะเป็นคำสาปแหละหรือใครแช่งไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ดีอะไรพวกนี้นะ คือให้ระวังนะคะสมบัติบางชิ้นบางอย่างของเก่ามรดกตกทอดชาวราศีสิงห์ได้มาไปสแกนก่อนเลย ถ้ามันรู้ว่ามันไม่โอเคกับเรานะหรือต้องไปแย่งชิงกันมาแล้วก็สู้รบปรบมือกันเราชนะเขาได้แต่เราไปแย่งชิงเขามาโดยที่ไม่ถูกต้องเลยเนี่ยคือชาวราศีสิงห์ห้ามทำนะ มันจะเป็นกรรมติดตัวนะคะถ้ามันไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องแย่งชิงใครในส่วนของเนี่ยในส่วนของสมบัติในส่วนของของเนี่ยแต่ถ้าเกิดบางคน ก็จะมีเกณฑ์แบบว่าได้สมบัติได้เป็นชิ้นได้ของงามของสวยงามมาเป็นที่แบบถูกตาถูกใจตัวเองนะคะอันนี้ถ้าได้มาถูกต้องก็โอเคก็รับไปนะแล้วก็บางคนก็จะมีเกณฑ์ ในคนที่ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้บุตร มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะคะ ในเร็วๆนี้มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นี่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะแต่ไพ่ขึ้นมาดีหมดเลยไม่มีเสียอะไรมีเรื่องงานที่จะเตือนอย่างนึงแล้วก็เรื่องครอบครัว ส่วนคนทั้งโสดและไม่โสดอันนี้คนโสดนะในชาวราศีสิงห์ ก็มีเกณฑ์ที่จะ มีคู่เหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะอาจจะเจอคู่ที่เป็นลักษณะผิวขาวผิวขาวเหลืองนะคะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งโสดและไม่โสดจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนรัก ที่ดวงสมพงษ์กัน ฟังดีนะคะคนรักที่ดวงสมพงษ์กัน อาจารย์ไม่ได้บอกว่ามันจะเจอเนื้อคู่เจอเจ้ากรรมนายเวรนะ จะเป็นคนที่แบบเจอเนื้อคู่สมพงษ์กันแล้วมีบุญเสมอกันเป็นคนที่บางเคสนะในชาวราศีสิงห์บางเคสก็คืออาจจะมีครูบาอาจารย์เป็นคนจัดสรรแล้วก็เลือกคน ประเภทเป็นคู่เราอะมาให้เจอ นะคะแต่อยู่ในการดูแลของท่าน นะคะ อันนี้เรื่องคู่ส่วนคนมีครอบครัวแล้วจะได้บุตรบอกแล้วโสดและไม่โสดจะเจอคู่บอกแล้ว เรื่อง การงาน เดี๋ยวเติมอีกหน่อยนะคะ คือเรื่องการงานเขาบอกให้ใจเย็นๆใช่ไหมแต่ให้คุณระวังนะ ผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งผู้ใหญ่จะแบบว่า เหมือนดูคุณอยู่อะค่ะ เหมือน เรียกนะเหมือนจับตามองเหมือนดูอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีในหน่วยงานบางคนที่แบบคอยช่วยเหลือคุณอะไรเงี้ยเหมือนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์อะไรในเอื้อมหน่วยในเรื่องงานนะก็โอเคดีขึ้นนะคะนะแล้วคือ บอกเลยว่า ศัตรูคู่อาฆาตหรืออะไรก็ตามแต่ทั้งในเรื่องครอบครัว ในเรื่องหน้าที่การงานคุณจะชนะคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีชัยเหนือเขาแต่ขออย่างเดียวอย่าทำผิดศีล แต่ถ้าใครมีคดีความนะขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ ชนะในคดีความนั้นๆแล้วก็ ในส่วนนี้ชาวราศีสิงห์บางคน ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินยืมทองหรือค้ำประกันเซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้นเด็ดขาดในไพ่นี้บอกว่าห้ามนะคะ เนี่ยให้ห้ามให้ใจเย็นๆจะทำอะไรให้ไต่ตองนะคะเนี่ยได้ไพ่พระฤาษีตาไฟกับพระนารายณ์นะคะทำอะไรให้ใจเย็นให้ตรึกตองให้มาก แล้วก็ให้มีความรู้แล้วก็ให้ซื่อสัตย์ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะทำให้ชีวิตของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะแต่สิ่งที่บอกบางทีมันอาจจะค่อมไป1 เดือน2 เดือนหรือ3 เดือนอะไรแบบนี้นะคือการเปิดไพ่ครั้งนึงมันก็จะดู จริงๆดูมันดูได้ยาวกว่านี้แต่ว่า ก็อยากจะบอกเราเป็นการทำนายแค่สิงหาคมเนาะบางทีมันก็อาจจะคาบเกี่ยวไปแต่เนี่ย คือดูชาวราศีสิงห์ไปก็ขนลุกไปเนี่ยเหมือนกรกฎบางทีก็ขนลุกนะ อันนี้ก็คือ ดูแล้วก็ขนลุกอยู่นั่นน่ะ <laughs> ขนลุกข้างนึงเลยอ่ะคือแบบแขนขนลุกมาก คืออยากจะบอกว่าชาวราศีสิงห์จะมีโชคดี แต่ในบางเคสก็ จะไม่ค่อยดีแบบที่บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะเอางี้อยากจะบอกชาวราศีสิงห์ว่า ให้คุณเนี่ยแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆแล้วไปใส่บาตรเลยนะถ้ารู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะมีโชคดีหรือว่ากำลังจะได้สมบัติกำลังจะได้อะไรที่เราไปวิเคราะห์แล้วมันเป็นของเราจริงๆอ่ะใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเอาบุญให้แก่หัวหน้างานก็ได้ ให้กับลูกน้องก็ได้หรือว่าให้กับคนที่จะให้สมบัติให้ข้าวของที่เรามีเกณฑ์แนวโน้มว่าจะได้อ่ะ ให้บุญเข้าไปให้หมดเลยแล้วอธิษฐานแต่สิ่งดีๆ นะคะแล้วมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในอนาคตส่วนเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะก็จะรอดพ้นไปในเดือนสิงหาคมได้ ส่วน มัน จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่อง อุบัติเหตุการเดินทางไกลนะคะ นะสามารถเดินทางได้ นะคะไม่เป็นไรปลอดภัย แต่ก็ต้องดูนะดูสถานการณ์ดูแบบว่าอะไรปัจจุบันด้วยนะคะดูแบบลมฟ้าอากาศดูอะไรด้วยแต่ว่า สามารถเดินทางได้รอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องของชาวราศีสิงห์ เรื่อง การเรียน ของชาวราศีสิงห์นะ จะประสบความสำเร็จ อย่างมากนะคะในบางคนนะแล้วบางคนที่จะสอบรับราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น นะคะขยับขยายหน้าที่การงานสูงขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยอุดหนุนนี่เด่นเรื่องงานทั้งนั้นเลยอ่ะ นั้นเราก็เรื่องครอบครัว นะคะอันนี้ มีเกณฑ์มากนะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์แบบว่า หูตา ว่องไวมีไหวพริบนะในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างสูงในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานของคุณนะคะคนที่ทำธุรกิจก็ มีเกณฑ์ที่จะมีบริวารดี นะคะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะแล้วธุรกิจของคุณจะไปรอดแล้วธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จนั้นร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติด้วยงานนั้นที่คุณกำลังทำนะคะถ้าทำธุรกิจนั้นคือดีมากเลยนะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีตลอดไปนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามดูในเดือนกันยากันว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ